สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ FC Triton 2019 วันนี้มาแนะนำวิธีเปลี่ยน ยางก้านปัดน้ำฝนนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะซื้อมาเปลี่ยนเองหรือว่าจะเบิกศูนย์ก็ได้นะครับในราคาถ้าเบิกศูนย์ทั้งชุดก็มัน 300-400 แต่ถ้าซื้อมาเปลี่ยนเองก็ 8-90 บาทนะครับหรือจะซื้อตัวแพงก็ได้นะครับขั้นตอน นะครับให้เราสังเกตดูว่าเนี่ยมันจะมีปลายที่สามารถสอดเข้าได้แล้วก็มันจะมีลูกศรตรงนี้นะครับชี้ไปทางไหนเราก็ดึงออกทางนั้น นะครับสวนทางกันอันนี้ชี้ไปทางนู้นเพราะว่าฝั่งเนี้ย มันจะเป็น แบบนี้แบบประมาณตันๆนะครับก็คือ ฝั่งปิดฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเปิดก็คือเสียบเข้านั่นเองเนี่ย กล้องไม่ซูมเลย ก็สามารถจับแล้วดึงออกมาเลยนะครับดึงแบบนี้ ดึงให้ถูกข้างนะครับถ้าดึงไปฝั่งนู้นมันจะไม่ไปเพราะมันติดล็อกตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับเราก็ดึงออกมาเลย นะครับแบบนี้ เรียบร้อย นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ หลายท่านซื้อมาแล้วจะเปลี่ยนยังไงมันจะมีแกนสปริงแกนเหล็กนะครับนี่เส้นสปริงติดอยู่เราสามารถแกะออกมาได้เลย มันจะมีทั้งซ้ายและขวานะครับ แกะออกมาเลยเห็นไหมฮะ แกะมาเลยนี่ มาแล้ว นะครับ แบบนี้ นะครับ สังเกตด้วยนะครับมันจะมีตัวล็อก ฝั่งนี้จะไม่มีนะครับฝั่งบน แล้วฝั่งนี้ก็จะมีตัวล็อกด้วยสองฝั่งนะครับเราถอดมายังไงเราก็ต้องดูด้วยนะครับ นี่มันจะโค้งเป็นโค้งแบบนี้ นะครับวาง แต่ถ้าเราพลิกมามันก็จะยันกันแบบนี้ใช่ไหม โอเคนะครับ เมื่อเราถอดเสร็จแล้ว นะครับจำด้วยว่าไหนอยู่ซ้ายขวาเราก็ นำยางปัดน้ำฝนเนี่ย มาดูว่า ไซส์ขนาดเท่ากันหรือเปล่าความยาว นะครับ ความยาว อันนี้เท่าไหร่เอ่ย19 นิ้ว นะครับน่าจะ19 นิ้ว12ประมาณ19เพราะว่ามันเขียนบอกนะครับนี่19 นิ้วมา19 นิ้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไป นะครับ ให้เราใส่เหล็กกลับไปคืน สังเกตดูด้วยนะครับเพราะ ฝั่งเนี้ยมันจะมีตัวล็อกของมัน นะครับ เนี่ยตัวล็อกชุดนี้ นะครับเราต้องแง้มดูนิดหนึ่ง นะครับอ่ะโอเคเริ่มเลย เราแง้มดูเสร็จแล้วฝั่งนี้ไม่มีแสดงว่าอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งด้านล่างฝั่งนี้มีทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมฮะมันจะมีชุดล็อกของมันตรงนี้ กล้องอาจจะไม่ชัด นะครับ เราเริ่มจากฝั่งนี้ที่มี เลยเราก็ใส่ไปคืน นะครับ ซื้อมาแล้วเราก็ใส่ไปเลย แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรชุดล็อกตัวนั้นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับกดเข้าไป กดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับฝั่งที่หนึ่ง ฝั่งที่สอง ก็ เอาตัวล็อกเข้าในนะครับ เข้าไปนะครับอัดเข้าไปเลย ได้แล้ว นะครับ มันจะเป็นเหล็กสปริง นะครับขั้นตอนต่อไปลองสำรวจดูนะครับมีอะไรไหมโอเคนะครับจากนั้น ให้เราทำการเสียบตามลูกศรเนี่ยลูกศรชี้ไปทางนู้น นะครับเราก็เอาฝั่งที่เป็น มีปลายเปิดนะครับแบบนี้แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นปลายปิดนะครับ ฝั่งปลายเปิดเสียบเข้าไปเลย จับขยับสปริงให้เข้านะครับเสียบไปตามร่องเนี่ยนะฮะมันจะมีร่องของมันอยู่เสียบเข้าไปเลย นะครับค่อยๆเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนะครับประคองก้านปัดน้ำฝนด้วยนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับเกือบสุดแล้ว ดันเข้าไปนะครับ ดันจนกว่าฝั่งนี้จะสิ้นสุดนะครับดันออกไป โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการเปลี่ยน ยางก้านปัดน้ำฝนนะครับเบื้องต้น สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนเองก็ดูคลิปเสร็จแล้วก็ลองไป ปฏิบัติดูก็ได้นะครับโอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ